สำนักงานที่ดินระยองนะคะ วันนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้แหม่มก็มาโอนบ้านให้ลูกค้านะคะ จริงๆก็ลูกค้าโอนกันเอง <chuckles> เพียงแต่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการซื้อขายในครั้งนี้นะคะ ก็เลยแบบว่ามาที่สำนักงานที่ดินระยองด้วยนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะให้ดูบรรยากาศภายในสำนักงานที่ดินระยองนะคะ ว่าคนเยอะมากแค่ไหนนะคะทุกคน นี่คนเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็น คนก็เลยแบบมาทำธุรกรรมค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นภายในสำนักงานที่ดินจังหวัดระยองนะคะ สาขาเมืองระยองค่ะ นี่นะคะ คนเยอะมากๆนะคะ นู่นเลยไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในสำนักงานนะคะ สำหรับวันนี้เราก็โอนบ้านที่ บรุคไซด์ วัลเล่นะคะ รีสอร์ท แอนด์ สตรอเบอรี่ทาวน์นะคะ เราได้เจอเจ้าของแล้วนะคะ ก็ทำเรื่องซื้อขายโอนกรรมสิทธิ์ในวันนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ลูกค้าได้มัดจำมาแล้วนะคะ เมื่อประมาณช่วงเดือนประมาณช่วงปลายเดือนกรกฎาคมค่ะ แต่เราเพิ่งจะมาทำเรื่องซื้อขายในวันนี้นะคะ เนื่องจากมีส่วนของเจ้าหน้าที่แบงค์ด้วยนะคะ ก็เลยจะใช้ระยะเวลาในการทำเอกสารประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ในวันนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สำนักงานที่ดินระยองนะคะ คนเยอะมากๆ แล้วก็ ไม่มีที่นั่งเลยนะคะ วันนี้ไม่มีที่นั่งเลย นี่แหม่มก็ เอาบรรยากาศของสำนักงานที่ดินมาฝากกันนะคะ เขาก็จะอยู่ที่ชั้นล่างนะคะ แต่ว่าสำนักงานเขาค่อนข้างใหญ่มากๆนะคะ สำนักงานค่อนข้างใหญ่มากๆเลย ที่ระยองนะคะ เราก็ยังมีทรัพย์สวยๆอีกหลายหลังเลยนะคะ ก็จะมีที่บ้านฉางนะคะ1หลัง แล้วก็จะมีที่บ้านฉาง1หลังนะคะ แล้วก็จะเป็นบ้านที่บรุคไซด์ก็จะเหลืออีก1หลังนะคะ เป็นวิวทะเลสาบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นบ้านวโรรส10นะคะ บ้านวโรรส10ก็มีนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองละลอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะคะ สำหรับบ้านที่เราขายไปวันนี้ก็คืออยู่ในโครงการ บรุคไซด์ วัลเล่ รีสอร์ท แอนด์ สตรอเบอรี่ทาวน์ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในสำนักงานที่ดินนะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้แหม่มขออนุญาตถ่ายให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ โอ๊ยแล้ว